ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆงัวทองหัวโลนนะครับพี่น้องครับกับงัวแม่ลูกนะครับเนาะกะสิพาพี่พาน้องมาเอาอยู่ที่คอกของพ่อวิเชียรเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีแม่ลูกหัวโลนลูกตัวแม่งามๆเลยล่ะครับพี่น้องแล้วก็พร้อมกับงัวทองตัวหนาๆนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้คอกของพ่อวิเชียรนี่ก็อยู่ที่บ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อครับเด้อกะอันนี้ผมหูราคาสุโตแล้วครับสี่เบอร์พี่น้องครับพ่อเอาสุโตเลยนะครับเบิ้งให้จบไผโทรไว้ได้ก่อนนะครับพี่น้องนี่หูราคาถูกโตแล้วนะครับเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับบุญชูกะสิพาพี่พาน้องไปทักทายกับทางกับพ่อวิเชียรกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์บุญชูนะครับ มื้อนี้ผมก็มีงัว ในราคาเกษตรกรนะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ให้ปันแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงครับผม
ครับกะเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้าครับ
ครับ
เบอร์เบอร์ไลน์กับเบอร์นี่ครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กกับวิเชียรแทนชินครับ
ครับเอาสะดวกช่องทางใดติดต่อครับเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งที่ละเบอร์ที่ละชุดแบบงามๆเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในนี่ส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรีร้อยโลแรกครับ
อ่ะส่งฟรีร้อยโลแรกเนาะ
ครับผมแต่ว่าก็
ครับแต่ว่าก็ส่งได้
แม่นครับส่งได้ทั่ว อีสานล่ะครับ
ครับผม อ่ะเบอร์แรกเอาตัวใดครับ
เบอร์แรกเอาแม่ท้องก็ได้ครับเนี่ย
นี่อ่ะตัวนี้กำลังยืนดีพี่น้องเอาตัวงัวทองย่างหนาเลยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพอใดครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนกว่าครับ
หกเดือนครับพอใดครับ
กับสติงเล่ครับ
สติงเล่มีใบมีหลอดเนาะ
แม่นครับมีใบหลอดครบครับตัวนี้
อ่ะมีใบมีหลอดครบเด้อครับพี่น้องเป็นงัวลูกที่ไหนครับ
เอ่อท้องแรกนะครับ
เป็นงัวสาวทองแรกเด้อพี่น้องครับตัวนี้ย่างหนาเลยพี่น้องครับเงาหางบักใหญ่เลยล่ะครับผมนี่
ครับ
นมบติงดอกเดี๋ยวสิอ่ารอถามราคาให้ก่อนนะครับพี่น้องครับเอาหันหน้าไปทางพุ่นโลกเออเอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เอาเบาๆครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับนี่
นี่ เห็นบ่ยังที่ผมบอกไว้สองเก้าห้าร้อย
ครับผมเบาๆเลยครับ
เห็นตัวจริงแล้วพี่น้องไผโทรไว้ได้ก่อนนะครับคือไปต่อได้เลยได้อพี่น้อง
ครับ หู้ๆเลยครับเชียงๆเลย
อันนี้หูหูเชื่องเชื่องอันนี้แมงหลายซื่อๆนะครับที่มันสีเห็นนั่นแมงอยู่ตรงหนอกมันบ่นะครับพี่น้อง
ครับ
นี่หูหูเชื่องเชื่องหนาๆตัวบักใหญ่ สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ก่อน
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
สี่สิบกว่านะครับตีตั้มให้พร้อมนะพี่น้อง
แมนแมนครับตีตีตั้มให้ครับ
อ่ะหัวสาวทองแรกอ่ะถือว่าสำรวจธรรมชาติแหละพี่น้องเขาที่ปีนิดเดียวนะครับนี่เบื้องนั่นนะเบื้องหนังข้อเอาตัวนี้ นี่หัวทองสองหมื่นกว่าพี่น้องครับต่อเอา นะครับเนาะ ด้านซ้ายตรงนี้ก็บ่มีป่านบ่มีดังเด้อครับพี่น้องเด้อบ่มีตำหนินะครับเนาะ อ่ะผู้ใดเห็นแล้วก็มาเอาพี่น้อง นี่ หนาบักคักเด้อครับตัวจริงๆนี่ครับ นี่เพราะเอาเล่นล่ะพี่น้องบ่หาซื้อแบบนี้เดี๋ยวซื้อแบบใดนะครับเดี๋ยวสิไล่เบิ้งทายยางให้นะครับ
ครับหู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 เคียงๆแล้วครับเนี่ย
หูโห่เชิงเชื่อง
ครับผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้เลยครับเนี่ย
นะครับ นี่เบอร์เอายืนกันลูกเดี๋ยวเออนี่นี่เอาที่เบิ้งมุมนี่ให้พี่น้องเบิ้งความสมส่วนนะครับพี่น้องบัดนี้ นี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยต่อเอานะครับ อ่ะตำนี้ไม่มี นี่เบิ้งเอา นะครับ อ่ะให้เบิ้งทางหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ตัวใหญ่ครับเบอร์สองจะเอาตัวไหนครับผม
เบอร์สองเอาตัวนี้แล้วครับ
เอาบัดนี้กสิพามาเบิ้งเบอร์สองพี่น้องตัวนี้ท้องกับพอไหนครับ
ตัวนี้ท้องที่เขาเจ็ดเดือนแล้วครับท้องหกเดือนกว่าครับผม
ท้องหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วเด้พี่น้อง
ท้องกับพริกแดงครับมีใบหลอดโคบครับตัวนี้
ท้องพริกแดงตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับ
ครับ
ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยที่มหาครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับ
ครับ
เป็นงัวลูกที่ไหนครับนี่
ลูกสองครับลูกแรกงามงามครับเนี่ย
อันนี้เป็นลูกที่สองมาใส่พี่น้องลูกแรกแบบยางงามเลยแหละครับผม
ครับ
อ่ะผู้ใดหางัวใส่ใหญ่อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิอวยรอถามราคาให้นะครับให้เบิ้งทายยางไปก่อนพี่น้อง เอาเดินไปอีกลูกเดินไปอีกเออเดี๋ยวสิไปถามราคาทั้งนั้นให้ นะครับเนาะ
ลำตัวยาวดีครับตัวนี้
ตัวยาวแล้วก็ตัวใหญ่พี่น้องครับ
ครับเคียงเคียงเลยครับเนี่ย
หูสั่นโบดเด้อครับเด้อ หูเชิงเชิงพร้อมเดี๋ยวราคาจังฟังนะครับพี่น้อง เออนี่นะครับ อ่ะ นี่ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันครับเนี่ย
ตัวนี้ก็สองหมื่นเก้าคือกันได้ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ครับตัวใหญ่โบดดีครับเนี่ยท้อง
แล้วก็ท้องจะเจ็ดเดือนแล้วนะครับโบดดีเดี๋ยวสิพาเบิ้งเงาหาง
ครับผมท้อง ที่เขาเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้
นะครับเอาเดินไปลูก เดินไปเดี๋ยวมันสู้สิอ่าอวยใส่แดดให้พี่ให้น้องเบิ้งคักๆเอาเดินไปอีกเดินไปอีกลูกเออ อันนี้ขึ้นไรให้ยางพวกบาสิอวย หาหามุมที่มันไม่ย้อนแสงนะครับพี่น้องใจเห็นชัดๆอ่ะเอออย่าไปอีกนิดนึงจอดไปในลูกอ่ะ นี่สองหมื่นเก้า นะครับเนาะตัวใหญ่ๆนี่เบิ้งชัดๆตัวบักยาวเลยพี่น้อง อ่ะตอนนี้บ่มีเล็บแข้งขานี่สักดีอยู่พี่น้องครับเล็บเป็นเหียนเลย อ่ะเพิ่งความสมส่วนมุมนี้นะครับเนาะ นี่แหละ ข้อของพ่อวิเชียร นะครับไผ่โทรไว้เด็กก่อนบดแบบจัดเต็มเลยเด้อพี่น้องนี่จะให้เบิ้งเอาหางชัดๆนะครับ ตำหนิไม่มีนมบ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องครับ เออนี่สิรอเบิ้งอีกข้างหนึ่ง อึ๊บอ่ะเบิ้งหน้าตรงนะครับหันไปทางพุ่นลูกไปนี่ ไปเออนี่ให้เบิ้งแผ่นหลัง นะครับ อ่ะ ไป นี่ ด้านขวากะเอาสีคือกันนั่นแหละพี่น้องสีบ่ปานบ่ดังนะครับเอาเดินไปลูก เดินไปเดินไป เอาให้เห็นสุขางได้พี่น้องครับ ย่างไปทางพุ่นไหมลูก เออ นี่นะครับอ่ะ นี่ นี่แหละครับเบอร์สองอ่ะต่อไปสิพาไปเบิ้งเบอร์สามครับพี่น้องครับอันนี้ อ่ะพี่น้องครับวันนี้ต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์สามเป็นงัวทองหัวโล้นตัวนี้กับที่เด็ดคือกันครับตัวใหญ่ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนก็พอได้ครับนี่
กับช็อกโกแลตครับ
ครับช็อกโกแลตเด้อพี่น้องตัวนี้ ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงเฉียดร้อยห้าสิบครับตัวนี้
อ่ะเบียดเบียดร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง
ครับผมร้อยสี่สิบแปด
ครับอันนี้งัวลูกแรกบ่เนี่ย
งัวทองสาวนะครับทองแรกครับ
ท้องสาวท้องแรกพี่น้องเอาช็อกโกแลต ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับนี่
อ่ะสามหมื่นสองสามหมื่นมิลมิลแต่ว่าได้ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกกะใส่เกือบร้อยห้าสิบนะครับเป็นหัวโล้นนะครับเนาะ
ครับ ใส่ไงครับตัวนี้ ครับ
นี่เอาเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อสามหมื่นสองพ่อเอาครับว่าพี่น้องเบิ้งเอานะครับ นี่แหละที่เด็ดเดี๋ยวบุญทุสีผ้ายางมึงรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวสีผ้าเบิ้งทางถ่ายนะครับพี่น้องครับนี่ พ่วงหางบักเงากะถือว่าเงาหางใหญ่ดีอยู่พี่น้องครับโครงสร้างใหญ่งัวสาวทองแรกนะครับเนาะนี่แหละเงาหางใหญ่ๆ นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ ด้านขวากะถือว่าเบิ้งอ่าข้างเดียวแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ สีเดียวกันบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะนี่หน้าตาเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิรอเบิ้ง
จึงเชียงหูหูแล้วครับเชียงเชียงหูสุตัวครับประกันเลยครับ
ยืนนิ่งตะไนพี่น้อง อ่ะนี่เบิ้งหน้าตรงนะครับเนาะ ตัวใหญ่เด้อครับเด้อสามหมื่นสองพี่น้อง นี่ นะครับอ่ะตามนี้บ่มีนะครับพี่น้องครับ เออผู้ใดมักใส่ใหญ่นะครับเนาะ เอาตัวนี้ใหญ่ดีดินี่ ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับเด้อพี่
แม่นครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่เกินครับ
เออ ใหญ่เกิงแล้วก็โตยาวคือกันนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งเล็บนะครับพี่น้อง เออนี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเล็บสั้นนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ้งการเดินการยางขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ เอานี่แหละหัวทองใส่ใหญ่เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางขวานะครับเอา เอออ่ะนี่ด้านขวานะครับพี่น้อง เอาเด้อนี่ ตัวนี้หูงานพี่น้องครับหันท้ายให้เบิ้งชัดๆเลยเอาตัวน้อยไปหาแม่กันลูกนี่ นะครับ นี่ เออเบื้องด้านขวาบัดนี้ ตัวใหญ่ได้อล่ะพี่น้อง เอา นี่นะครับมักตัวใดก็คือซื้อได้ซูเบอร์เลยพี่น้องครับเห็นราคาแล้วแล้วแต่พี่น้องที่มักตัวใดเด้อครับราคามันพอเอานะครับก็ถือว่าพอไปต่อได้เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะสามเบอร์แล้วเดี๋ยวต่อไปที่เด็ดสิพาเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องครับบัดนี้ เอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ้งที่เด็ดแม่ลูกหัวโล้นนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าลูกงามๆพี่น้องครับแม่ก็สดดี ลูกนี่แดงเข้มดีเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละแม่เพิ่นเอาแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบบวกครับเนี่ย
อ่ะร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับเอาเบิ้งเป็นโล้นธรรมชาติพร้อมเด้อพี่น้องแม่เพิ่น
แม่นครับล้วนธรรมชาติ
เป็นงัวแดงโบดเบิ้งแล้วก็น่าจะงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับเป็นงัวลูกตัวแรกครับเนี่ย
ลูก ลูกงามดีอยู่เดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกเนาะเบิ้งแม่มุมนี้ก่อนนะครับอ่ะใส่ร้อยสี่สิบกว่าแม่เพิ่นลูกแรกเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ลูกตัวนี้เด้อครับงามๆพี่น้อง อ่ะแต่มุมอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกของพ่อใดครับนี่
ตัวนี้ลูกสาวพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงน้องเดือนหนึ่ง
ได้ได้ได้เดือนหนึ่งครับ หกเจ็ดหมื่นหรอครับเนี่ย
เดือนหนึ่งก็บีกหกเจ็ดมือนะครับพี่น้องอ๋อเบื้องล่องหลังนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องล่องหลังแตกๆนะครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวนี่เดือนหนึ่งก็บีกหกเจ็ดมือนะครับ อ่ะ ย้อนแสงวะพี่น้องอ๋อนี่ทรงหนานะครับแดงดีนะครับพี่น้องครับสีแดงเข้มก็แม่ได้แหละตอนนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมกัน อ่ะนี่เบิ้งเบิ้งสีมุมนี่ได้พี่น้องครับลูกเพิ่นนะครับทรงดีอยู่แม่ก็ถือว่าเงาหางใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องเออนี่เดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ้งถามราคาให้นะครับเนาะ ลูกมันอยากไปเล่นน้ำมูนะครับพี่น้อง <laughs> เออ เดี๋ยวเด้อ เอาถามราคารถเนาะพี่น้องคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเนี่ย
นี่คู่นี้สองหมื่นเก้าคือลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
ครับลูกตัวเมียครับเนี่ย
ลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ปันให้พี่น้องไปเลี้ยงเลยครับเนี่ย
เอาไปเลี้ยงเอาสองหมื่นเก้าห้าร้อยเนาะ
ครับหัวหัวโลนธรรมชาติครับ
นี่แม่ คันสมมติว่าเป็นงวดทองกับที่สองหมื่นเท่าไหร่พี่น้องนี่ เออคิดเบิ่งเอาลูกออกมาแล้วเป็นตัวแม่น่าจะล้นธรรมชาติคือแม่เด้อครับเด้อ
ครับ แมนครับ
เออบ่มีตำหนิหยังเนาะครับพี่น้องครับ
ตำหนิประกันเลยครับเนี่ย
นี่นะครับเนาะ เออเอาไล่ลูกออกมาทางพี่บัดนี้ที่พาเบิ่งลูกสีลูก เออนะครับนี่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  เบิ่งนะครับพี่น้อง
ไปไปละ
มันไปดีอยู่ทั้งแม่มันย้อนแสงพี่น้อง
โอ้ยมันมาหลีเออ
อืมมันบังแม่มันเออ
มาไทยเพิ่นเบิ่งโลดทั้งนี้ก็มันก็งามแล้วลูกมันผลออกตั้งโจโก้พุ่น
เออนี่นี่เบิ่งทรงเอานะครับเนาะ
บ่ล่ะ
เออ
ออก
นี่เขาเอาเบิ่งทางนี้ก็ได้ดอกเอาเบิ่งมุมย้อนแสงนี่แหละ
ครับ
แต่ว่างามอยู่สองหมื่นเก้านะครับเนาะ
สองหมื่นเก้าห้าร้อยเนี่ยเอาปันพี่น้องไปเลี้ยง
ห้าร้อย นะครับ นี่เลือกเอา นี่ นะครับเดี๋ยวเสียเบิ่งเบิ่งสีของไอ้ลูกได้ก็เออนั่นนั่นพี่น้องเอาเบิ่งเอา สองหมื่นเก้าห้าร้อยอ่ะลูกเอาไปหุ่นทางหุ่นเร็วเดี๋ยวจะพาดูเออปล่อยไปเถอะปล่อยไปเลย
ไปไป ไปไป
ปล่อยไปเลยผมที่รอไปให้เบิ่งทางหุ่นออกไปอีกลูก
ไป ไป
นี่นี่ที่พาเบิ่งที่เบิ่งสีสนุก เออ
<laughs>
อ่ะมันมักไปเล่นน้ำโตนะพี่น้อง
มักไปเรียนน้ำตึง
อ่ะ นี่นะครับเออ เดี๋ยวได้เอาลัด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 มาทางพี่ครับ อ่ะปล่อยไปนี่เออนี่เอา นี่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 อยากให้เบิ้งทรงนี่ เอา เออเอานี่นี่คืออะไรออกจากแม่ด้วยครับพี่น้องครับอยากให้เห็นสีชัดๆนี่ ตัวนี้สองหมื่นเก้าหาร้อยกับแม่เมื่อกี้นะครับผมเป็นโลนธรรมชาติน่าจะทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็โตแม่พร้อมนะครับตัวนี้พี่น้อง เอาเลือกเอาจับภาพเสียกันเอาแต่เห็นว่าชัดนะครับ ก็น่าจะมีให้แค่นี้ด้วยครับพี่น้องข้อของพ่อวิเชียรนะครับเนาะ
ครับผม
มักตัวใดก็มาเลือกเอานะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ